สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ฟังที่รักทุกคน สวัสดีวันแห่งความรักวันวาเลนไทน์นะคะ วันแห่งความรักวันวาเลนไทน์วันนี้ใครที่ได้ดอกไม้ก็ขอให้ได้กันทุกดอกโดนกันทุกบอกว่าทุกตรงนะคะ คุณผู้ฟังขอให้มีความสุขมากๆนะคะ ในส่วนของตัวผู้อ่านนี้ไม่ได้สักดอกเลยค่ะ เพราะว่าโสดนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวตอนเย็นจะไปแอบนั่งดูแบบว่าดูซิว่าคนที่เขามีความรักกันเนี่ยเขาทำอะไรกันบ้างในวันนี้นะคะ เดี๋ยวจะไปนั่งซัมเบิงตอนไปจ็อกกิ้งนะคะ มาค่ะวันนี้นะคะ พลังงานวันนี้นะคะ ไพ่อยากบอกอะไรคุณเกี่ยวกับความรัก เรามาดูซิว่ามีใครบางคนหรือว่าคนบางใครหรือว่าใครหลายคนส่งความสัมพันธ์ ความรู้สึกให้คุณผ่านไพ่อยากบอกอะไรคุณผู้ฟังของนางฟ้าบ้าง เรามาอ่านพลังงานสุ่มนะคะ คุณผู้ฟัง ทานข้าวเยอะๆนะคะไพ่อยากบอกอะไรคุณผู้ฟังดูสิ Seven of Swords ไพ่อยากบอกว่าเสียเงินทองไม่ตาย หากจะหามันคงไม่สาย แต่ถ้าเสียเธอไปจะตาย ดุจดังหัวใจล่มมาลาย เขาอยากบอกว่ามีไพ่อยากบอกว่ามีพลังงานของคนคนหนึ่งเป็นคนธาตุน้ำราศีกรกฎนะคะ อยากเป็นตัวเลือกให้คุณน่ะ อยากให้คุณเลือกอ่ะ วันนี้คุณมีเดทหรือยัง คุณมีเดทไหม คุณไปไหนกับใครหรือเปล่า มีคนเกิดราศีกรกฎ 16 กรกฎาคมถึง 16 สิงหานะคะ อยากชวนคุณไปออกเดทค่ะ ไพ่อยากบอกว่าคนคนนี้ดูสิ เจ็ดดาบอะคือสะบักสะบอมมากแหละ คุณผ่านความเจ็บปวดหรือเขาผ่านความเจ็บปวดมา แต่ก็อยากอยู่ในชีวิตคุณน่ะ พลังงานเจ็ดดาบคืออะไรอ่ะ ผู้ชายคนนี้นะคะ ดูสิ ขนาดมีดาบเต็มไปหมดเลย แต่ว่าภายใต้บนดาบมีอะไร มีดอกไม้วางอยู่อ่ะ ประมาณว่าคุณผู้ฟังอ่ะเคยเหมือนไปปลูกดอกไม้ในหัวใจเขาหรือเปล่า เขาเลยรู้สึกว่าอยากกลับมาให้คุณแบบว่าสนใจหรือหากแม้ว่าเธอไม่มีใคร เราจะยอมเป็นเจ้าเงาะให้เธอเสี่ยงพวงมาลัย เสี่ยงทายมาหาเราได้นะ ตอนนี้ไพ่อยากบอกว่ามีคนอยากชวนคุณออกเดทมากๆ หมายเลข 7 ราศีกรกฎนะคะ ไปต่อนะคะดูซิไพ่อยากบอกอะไรคุณผู้ฟังอีกคะดูซิดูซิThe Fool ไพ่อยากบอกว่าคุณรักอิสระ คุณคิดว่าไม่ดีกว่าคุณปฏิเสธเขาคุณคิดว่าดอกไม้เหรองั้นงั้นแหละดอกไม้กินไม่ได้ อยากแบบว่าไปนั่งดินเนอร์แบบใต้แสงเทียนคนเดียวมากกว่า เขาอยากบอกว่าถ้าไม่อยากได้ดอกไม้ก็ไปกินข้าวกับเขาก็ได้นะคะไพ่อยากบอกว่าสิ่งที่เขารู้คือคุณรักอิสระอยากอยู่คนเดียวแล้วก็ชีวิตของคุณเนี่ยมี passion ดีมาก ตอนนี้คุณทำถูกต้องแล้วไม่มีใครรักเราเท่ากับตัวเราเองไพ่อยากบอกว่า The Fool ใบนี้นะคะ ตัวคุณเองนะคะเป็นเหมือนแบบว่าแรงบันดาลใจให้ใครหลายคน แล้วก็มีความสุขมากๆและหลายคนนะคะ ก็อกหักเพราะว่าเจ็ดดาบอะค่ะ คุณไม่เลือกคุณไม่รักคุณ no สน no care พลังงานเลข 7 กับ The Fool คุณกับเขาอาจจะเกิดราศีกรกฎแล้วก็ราศีกุมได้นะคะ The Fool นะคะ ไปต่อนะคะไพ่อยากบอกอะไรคุณผู้ฟังของนางฟ้าอีกนะจุดจุดนี้ Two of Pentacles สองเหรียญไพ่อยากบอกว่า เอ๊ะ ตอนนี้มีคนสองคนแอบชอบคุณอยู่หรือเปล่าสองคนนั้นก็เหมือนแบบว่า มีสิ่งดีๆ อยากมอบให้คุณด้วยพลังงาน Two of Pentacles หมุนไปหมุนมา คนที่รายล้อมคุณเนี่ยอาจจะเป็นคนเกิดราศีกุมอีกก็ได้นะคะ มีคนเกิดราศีกุมราศีกรกฎอยากชวนคุณออกเดทอยากเจอคุณแล้วก็อยากสารภาพรักกับคุณในวันนี้นะคะ ไปต่อนะคะ พี่ไพ่ทาโร่สำหรับนี้อยากบอกอะไรคุณผู้ฟังคะ Eight of Cups ถ้วยใหญ่มีคนอยากขอความรักคุณอยากสานสัมพันธ์ อยากคุณไปดินเนอร์ อยากชวนคุณไปนั่งจิบกาแฟ อยากไปคาเฟ่อยากโรแมนติก so sweet กับคุณ ถ้าคุณไม่อยากได้ดอกไม้ เดี๋ยวเขาจัดอย่างอื่นให้ก็ได้ค่ะ ขอแค่คุณเปิดใจเลข1เลข7เขาอาจจะเกิดวันที่ 17 วันที่ 12 ได้นะคะ 217 172 นะคะ พลังงานของคนคนนี้นะคะ Eight of Cups อยากจีบ อยากเริ่มต้นแล้วก็อยากสืบสานสิ่งดีๆกับเธอ ไม่รู้ว่าเธอทำไมถึงได้ปิดกั้น เขามองว่าคุณปิดกั้นน่ะ Two of Swords สองดาบอะไม่อยากTwo of Pentacles น่ะปิดกั้น ไม่รับฟังไม่รับรู้ เธอไม่รับไม่รู้อะไร ไม่เคยเอะใจบ้างเลยเหรอ คุณไม่รู้ไม่เห็นอะไรไม่รับไม่รู้อะไรเลยหรอที่เขารู้สึกว่าแบบอยากจะส่งชายตาแล้วก็สายสัมพันธ์ แล้วก็สานสัมพันธ์กับคุณแบบเขาพยายาม take action จีบคุณชอบคุณหรือว่าแบบว่าพูดคุยกับคุณมากมาย ถามนู่นนี่นั่นคุณแต่คุณก็เหมือนแบบว่าเฉยๆ รู้สึกว่าไม่อยากไปไหนกับใครอะไรเงี้ยเป็น introvert แบบว่าโลกส่วนตัวสูง เขาเลยรู้สึกว่าไม่ได้ละ ต้อง take action ละพี่ไพ่อยากบอกว่ามีผู้หญิงผู้ชายเกิดเดือนมกราคม เกิดเดือนกรกฎาคม อยาก take action กับคุณกุมภาพันธ์ด้วยนะคะ อยากชวนคุณไปเดทไปดินเนอร์ไม่ว่างเลยเหรอ อะไรจะไม่ว่างขนาดนั้น 24 ชั่วโมงได้ข่าวว่าโสดไม่ใช่เหรอทำเป็นแบบไม่ว่าง จริงๆเราว่างใช่ไหม ไปต่อค่ะ Queen of Pentacles ไพ่อยากบอกว่าคุณน่ะมาถึงจุดที่คุณไม่ต้องการความรัก คุณต้องการแค่เรื่องงานเรื่องเงิน คุณต้องการแค่อนาคต The Fool บอกบวก Queen of Pentacles Passion ของคุณตอนนี้มันมากกว่าการมานั่งบอกรักกันเสียเวลาชีวิต แล้ววันนี้ก็เป็นวันพุธด้วย คุณเลยรู้สึกว่าฮะก็งั้นๆนะก็ปกติอะวาเลนไทน์ก็เหมือนวันทั่วไปอะเห็นคนได้ดอกไม้กันคิดในใจก็แค่หมั่นไส้แต่ก็เฉยๆ นี่คือสิ่งที่คุณเป็นคือคุณหน้าตาแบบ ก็เฉยๆอะถ้าเพื่อนร่วมงานคุณหรือคนรอบข้างคุณถามว่าได้ดอกไม้กี่ดอก ใครให้บ้างแอบคุยกับใครหรือเปล่าคุณผู้ฟังก็แบบไม่อะตอนนี้สนใจแค่ว่าวันนี้วาเลนไทน์จะมีอะไรเซลล์หรือเปล่านะหุยป้าย 70%น่ะตาลุกแล้วอยากใช้เงินของตัวเอง พลังงานของคุณตอนนี้สนใจเรื่องอื่นสนใจอิสระมีความสุขรักตัวเองแล้วก็แบบอยากไปช้อปปิ้งมากกว่านะคะ ไปเองเล่นเองเจ็บเองใช้เงินตัวเองไม่อยากสนไม่อยากได้อะไรจากใครนะคะไพ่อยากบอกว่าคุณมาถึงจุดที่เก่งมากสุดยอดเลย คุณแบบอยู่ได้ยังไง โดยที่ไม่ต้องมีใคร คุณเก่งเหมือนนางฟ้าเลย ไม่ต้องมีใครก็อยู่ได้นะคะ นี่คือพลังงานดีมากนะคะ The Fool Queen of Pentacles ราชินีเหรียญคุณดูดีเลอค่าในสายตาหลายคนแต่หลายคนก็อยากจะแบบว่า ให้ดอกไม้อยากเดทกับคุณนะคะ ราศีกุม ราศีมีนราศีกุม ราศีกรกฎ แล้วก็ราศีมังกรนะคะ อยากชวนคุณออกเดทมาก ๆ เลยในตอนนี้นะคะ ไปต่อนะคะ พี่ไพ่อยากบอกอะไรคุณผู้ฟังของนางฟ้าตอนนี้มาก ๆ เลยเรามาดูซิดูซิซัมเบิงกันซิ Six of Wands หกไม้ เขาอยากบอกว่ามีพลังงานของคนเกิดเดือนมิถุนายนราศีเมถุนนะคะ อยากส่งใจส่งดอกไม้หาคุณดูดอกไม้ตรงนี้สิ คิดในใจคิดสละตะ ถ้าจะ take action มาหาคุณจะทำยังไงดี ถ้าเอากุหลาบไปให้คุณที่ออฟฟิศที่ทำงานหรือที่บ้านที่คอนโด คุณจะรับไหม ถ้าติดต่อกลับไปคุณจะรับไหม คุณผู้ฟังก็แบบไม่รับไม่อยากได้ไม่ต้องมาเลข6 Six of Wands คนเก่าอาจจะอยากกลับมาง้อขอโอกาสอาจจะเกิดเดือนมิถุนาแต่ว่าคุณผู้ฟังก็แบบไม่อยากได้ไม่ต้องมาหรอกอยู่ตรงนั้นแหละดีแล้ว เราอยู่สวยๆของเราดีกว่าเดี๋ยวเย็นนี้เราจะไปช้อปปิ้งได้ข่าวว่า M Quartier sale 70% พลังงานของคุณก็คือแบบว่าสนใจแต่เรื่องตัวเองนะคะ ไม่สนใจใคร คุณเหมือนเหม็นความรักเบื่อความรักแล้วคุณก็รู้สึกว่า ก็แบบไม่มีก็ได้อะรักตัวเองอยู่กับตัวเองก็ดีแล้วอะไรเงี้ยไม่ต้องห่วงไม่ต้องแคร์ใคร นี่คือพลังงานวันนี้คุณเก่งคุณ strong และใครหลายคนก็หนหวยหงุดหงิดหัวร้อน เพราะว่าไม่ได้เดทกับคุณนะคะ สวยขนาดนี้จะเป็นโสดทำไม อยู่ไปก็เศร้าเหงาซวง มาควงกับเราดีไหมมีคนอยากควงคุณออกเดทวันนี้อยากเจอคุณวันนี้แล้วก็อยากจัดให้คุณหลาย ๆ ดอก แต่คุณก็ปฏิเสธหมดทุกช่องทางเพราะว่าในหัวคุณตอนนี้เหลือแต่ป้ายเซลล์ป้ายเซลล์นะคะ พลังงานน่ารักมากอ่านให้แบบว่าสนุกสนานเอาใจคนโสดนะคะ ไปต่อนะคะ พี่ไพ่อยากบอกอะไรคุณผู้ฟังอีกนะจุดจุดนี้ ดูสิ Five of Cups มันจบไปแล้วล่ะเรื่องความรักอะ่ะ จะวาเลนไทน์ตรุษจีนแบบสงกรานต์หรืออะไรเราก็อยู่คนเดียวมาตลอดไม่เห็นจำเป็นต้องมีใคร Five of Cups มีคนเกิดราศีพฤษภราศีเมถุน ราศีกุม ราศีกรกฎ ราศีมังกรอยาก take action มาหาคุณ เขาบอกว่าสิ่งที่ล้มไป อะไรที่มันใจ เธอทำให้เราแบบใจสลายดูสิจดหมายที่เราเคยส่งให้เธอ เธอฉีกมันทิ้งหมดความรักที่เรามีต่อเธอ เธอลืมมันไปหมดแล้วมีคนเกิดราศีพฤษภโหยหวนอยากเจอคุณ แล้วก็อยากมาทบทวนเรื่องราวในอดีตที่เกิดขึ้นกับคุณ แล้วก็อยากบอกว่าเธอมาเจอกันเถอะเราพร้อมแล้วเราพร้อมจะขอโทษพร้อมจะเคลียร์มีคนเกิดราศีพฤษภราศีเมถุน ราศีกุม ราศีมังกร ราศีกรกฎอยากเคลียร์กับคุณอยากเจอกับคุณอยากเดทกับคุณ แล้วก็อยากไปช่วยถือคุณถือของหากแม้ว่าคุณจะไปช้อปปิ้งถ้าเธอไม่อยากได้ดอกไม้เราไปช่วยเธอเป็นคนถือของก็ได้เธอโอเคไหมคุณผู้ฟังก็แบบแม่ไม่จำเป็น <laughs> ประมาณนี้นะคะ ขออีกหนึ่งใบใบสุดท้ายนะคะ ดูซิไพ่อยากบอกอะไรคุณวันนี้ The Emperor มีป๋าสปอร์ตใจดีอยากเปย์คุณนะมีคนเกิดราศีเมษอยากส่งดอกไม้ให้คุณ อุ้ยใครกันนะอยากเกิดราศีเมษอยากส่งดอกไม้ให้คุณ อาจจะเป็นป๋าสปอร์ตใจดีต่างจังหวัดเป็นคนทางไกลเป็นชาวต่างชาติหรือเปล่า แต่คุณก็เหมือนมาหมางเมิน เหินห่างทำเป็นแบบอื่นๆไม่สนใจเขาก็เลยปวดหัวใจนะคะ นี่คือพลังงานไพ่วันนี้มีป๋าสปอร์ตใจดีและมีหลายคนอยากง้ออยากแคร์คุณนะคะ อยากชวนคุณไปออกเดทแล้วก็ที่สำคัญนะอยากรู้ว่าคืนนี้คุณจะอยู่คนเดียวมันเปล่าเปลี่ยวเอกานะ อยู่กับใครมันก็ไม่แบบรู้สึกแบบสบายใจเท่าอยู่กับคุณ ความเป็นป๋าแล้วก็เป็นแบบว่านะ ความเป็นแบบ